องกรุงใหญ่นะครับถือว่า เอาเป็นงานสการตาครับพี่น้องบั้งไฟคือ นี่เป็นหางเครื่องชุดใหญ่ครับ ตบมือให้พี่น้องชาวหนองกรุงใหญ่ครับที่หมู่บ้านนะครับพี่น้องทุกท่านครับ ปาดโคบานนี่ครับเริ่มครับสวยสวยงาม พอยังไงพอคุณเรื่องว่านนี่เล่าน้ำตาตกครับ เพราะว่าผมขึ้นฮอดผู้คนตายเพิ่นบ่ได้เห็นน้ำพนะเราว่าผมคือกัน ครับพี่น้องผู้ใดอยู่ในบ้านกับเบิ่งด้วยนะครับหางเครื่องชุดใหญ่ครับ บ่เป็นธรรมดานะครับ จ้างคนมานี่ธรรมดา ราคาบักเก็ตแปดหมื่นหมดเลยนี่ นะครับอันนี้ห้าหมื่นก็บาทเกือบหกหมื่นครับถูกปัง นะครับของพระเจ้าวัดจากอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับสวยงามมากเลยครับ สนับสนุนโดยคุณพ่อเสียใจเป็นผู้ซื้อบั้งไฟ ครับชาวบ้านซื้อหางเครื่องมาจุดให้พี่น้องเบิ้งซื้อๆเนี่ย นะครับรอเบิ้งครับว่าบั้งไฟเกลือมันจะเป็นขนาดไหน นะครับพี่น้องเบิ้งครับ เอาเข้าระบาดเนี่ยปึ๊บไปทางคุณระบาดเนี่ย โอ้ยลงอย่างสวยงามเลยครับเอา ไป โอ้หมุนเป็นเกลียวครับหมุนเกลียวไป โอ้
ระวัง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 
เอาละวังนะครับคุณหาคุณเนี่ย
เราเรา เราเราเพียกเราเราไม่ต้องไม่ต้องแรงหนี
เอาละวังครับระวังระวังครับ
เอาลูกเอาหลานเพียก
เอาเอาไปนะครับเป็นเรื่อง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 
พอเท้ามือกันเมื่อกันเนี่ยมันจะของขาลูกก็เห็นมัน
นะครับระวังครับก็เป็นอย่างเล็กเล็กเล็ก
เขาเพียก เพียกเราเพียกเจ้าที่เจ้า
โอ้เจ้าที่เจ้าฐานปัดไปเลย
ลูกน้ำลูกน้ำเพียลูกน้ำเพียนา
โอ้ ครับท่านเสียหลักเดียว
โอ้โหครับ
โอ้
ถนน
ครับสบายสบายระวังด้วยนาฐานนาฐาน นาฐานโอ้
พี่น้องนี่คนเดียวที่คนเดียวครับผมบอกว่าเนี่ยครับที่ที่การเรียนรู้ไม่เห็นเลยบ้างที่นี่ โอ้ย
หางเรื่องน้ำเอาไปเรื่องน้ำขาเบิ้งไม่ใช่เป็นอย่างเนาะ
นี่คนแรกเข้าไปได้เราว่า
ไม่ใช่เป็นอย่างว่าครับงานเป็นอย่างเรื่องได้หลายคน แต่เราออกคนพอแล้วผมว่าแล้วว่าหนีไกลๆเอากรรมการให้ไปเบิ้งนะปปพล ปปพลไปเบิ้งมีคนเป็นอย่างเนาะ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
ไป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 ครับเรื่องเราช่วยช่วยไปเบิ้ง ก็บอกแล้วว่าได้ฉีดมาให้เยอะนะครับ
ผมบอกว่าแล้วเป็นการเป็นมือว่าไฟที่ดีเนี่ยเขาต้องเหลียวอุ่นนะว่า
ไปเบิ้งครับไปเบิ้งกรรมการนะไปเบิ้ง
อย่างนี้ครับพี่น้องโอกาสพี่น้อง
ครับชาติที่เขาได้ครับ
นี่แหละครับลักษณะนี่เป็นเรื่องของดีอย่างเดียวครับ